Thailand is living in 2050. It's honestly living in the future, and I'm about to show you an invention I have never seen anywhere else in the world.
นี่คือเหตุการณ์ที่ฝรั่งคนหนึ่งนะครับ เขาอึ้งกับความอัจฉริยะของคนไทยมากจนถึงกับพูดว่าเขาอยู่ที่ไทยอย่างกับอยู่ในโลกอนาคต เพราะว่ามันล้ำมาก อย่าว่าแต่ฝรั่งอึ้งเลยครับ คนไทยก็ยังอึ้งกับความสามารถของคนไทยด้วยกันเลย เพราะว่ามันเจ๋งมากจริงๆครับ ก็คือเหตุการณ์นี้นะครับมาจากฝรั่งคนหนึ่งที่เขาอาศัยอยู่ในคอนโดในไทยครับแล้ว เขากำลังจะลงไปทิ้งขยะนะครับ เวลาที่เราจะไปทิ้งขยะเราก็จะต้องเปิดฝาถังขยะขึ้นมาเพื่อทิ้งขยะใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใครหลายๆ คนเกลียดมาก เพราะว่าไม่อยากจับฝาถังขยะ แต่นี่คือสิ่งที่คอนโดนี้ได้คิดค้น เพื่อแก้ปัญหาขึ้นมาจนฝรั่งคนนี้นะครับต้องอึ้ง ในคลิปก็บอกว่าประเทศไทยอยู่ในโลกอนาคตปี 2050 ในคลิปนะครับเขาพูดว่า ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนในชีวิต ฉันอยู่ที่นี่อยู่ที่บางกอกประเทศไทย ฉันกำลังจะเอาขยะไปทิ้งโอเค เราไปกันเลยห้องทิ้งขยะ มันอยู่ชั้นเดียวกับคอนโดของฉัน ฉันจะโชว์ให้คุณเห็นว่า ห้องถังขยะอยู่ที่ไหน เมื่อคุณเข้าไปในห้องขยะถังขยะก็เปิดเอง ใส่มันเข้าไป อย่างที่คุณเห็นมันเชื่อมต่อกัน เห็นไหมเวลาคุณเปิดประตูถังขยะก็เปิดด้วยนี่เป็นสิ่งที่ฉลาดสุดๆ ที่ฉันเคยเจอในชีวิตของฉัน มันก็แค่เรื่องง่ายๆ เมื่อฉันเปิดประตูถังขยะก็เปิดอย่างอัตโนมัติ คุณคิดดูสิใครจะอยากให้มือเปื้อนเวลาเปิดถังขยะ นี่เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันรักในประเทศไทย หลังจากที่ฝรั่งคนนี้ได้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วโพสต์ลงใน TikTok ในช่องชื่อว่า Thailand is Living in 2550 ก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาออกความคิดเห็นกันจำนวนมาก เราลองไปฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับว่าพวกเขาจะมีทัศนคติอะไรบ้าง เมื่อได้เห็นคลิปนี้ ความคิดเห็นแรกนะครับ คนนี้เขาบอกว่า มันเหมือนกับไฟแดงฉันชอบนับถอยหลังตอนเวลาเปลี่ยน มันเป็นไอเดียที่สุดยอดมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ฉันยอมรับว่าสิ่งนี้คนที่ออกแบบฉลาดสุดๆ และความคิดเห็นต่อมาอีกนะครับ คนนี้บอกว่า มันเจ๋งอยู่นะ แต่คำที่นางบอกเหมือนอยู่โลกอนาคตอีก 50 ปีข้างหน้า ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่าคอนโดเราก็ใช้อย่างนี้ มาตลอดเพิ่งรู้ว่ามันเป็นนวัตกรรม ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า เนี่ยไอเดียสุดเจ๋ง ไม่ต้องพึ่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ เขาบอกว่าพวกเขามีความคิดสร้างสรรค์มากฉันจะมีธุรกิจของฉันในประเทศนี้ และก็จะแต่งงานในประเทศนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เราก็ได้สิ่งนี้ในคอนโดของฉันเหมือนกัน ชีวิตในกรุงเทพในอนาคตสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ของสาวไทยเขาบอกว่า ขอบคุณมากๆที่นำเสนอของประเทศไทยเรา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรฝากไว้ที่ช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Thailand is living in 2050. It's honestly living in the future, and I'm about to show you an invention I have never seen anywhere else in the world. I'm here at my condo in Bangkok. I've got to throw away the rubbish, so let's go to the bins. So we'll just exit my room, first of all, and the garbage room is on the same floor as my condo building. Now let me show you what is actually in this garbage room. And as you enter the garbage room or rubbish room, right, the bins open by themselves. You put it in, you don't need to touch the bin, and as you open the door, as you can see, right, it's connected to this lever system where as you open the door, and the bins will open for you. That has to be one of the smartest, greatest inventions I have ever seen in my life, and it's so simple. I have never gone to anywhere else in the world where I open a door and the bins automatically open for you. Because think about it, who wants to get their hands dirty by opening a bin?